สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนี้เราก็กลับอยู่กันใน The Outlast Trials ใน part ที่3กันแล้วครับผมสำหรับที่นี้โอเค เดี๋ยว part นี้เราจะไปเล่น โปรแกรม3นะผมซึ่งก็เป็นด่าน3ของเกมนี้นั่นเอง ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามเลยตอนนี้ต้องหาห้องก่อนเลย ตอนนี้เราต้องหาห้องครับผม4คนเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยถ้าเล่นจบแล้วเดี๋ยวค่อย ถ้าคนชอบนะเดี๋ยว ผมจะ ลองไปเล่นสัก เล่นคนเดียวหรือไม่ก็หาเล่น2คนถ้าเล่นคนเดียวได้นะน่าจะไม่ได้หรอกมั้ง เดี๋ยวจะลองไปเล่น สักคน2คนเนี่ยแหละดูหรือว่ามันจะผ่านหรือเปล่า เพ <laughs> ราะ4คนมันอาจจะง่ายเกินไปไงว่าบางคนอาจจะเก่งแล้วอย่างเงี้ยเราไปเราไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจ feel <laughs> แค่เลยแบบได้รู้ว่าด่านนี้เป็นยังไงอย่างนี้ยังไงแค่นั้นแหละ โอเคครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ ping มากเลย ping อะรู้สึกว่า เล่นเซิร์ฟนอกมัน ping อะพวกนี้เจอคนพวก มันเจอหลายประเทศรวมกันอะแล้วมัน ping ตอนเนี้ยเน็ตผมไม่ได้แรงขนาดนั้น เดี๋ยวผมต้องรอ เล่นอีก3ท่านนะผม มาร่วมชะตากรรมกับเรานะครับผมอันนี้ แต่ผมไปลองใช้ skill อื่นดีไหม part ที่แล้วเราใช้ skill heal ไปแล้ว เดี๋ยว part นี้เราจะไปใช้กับดักครับผม เดี๋ยว ผมกะว่าจะเปลี่ยนเป็นกับดักครับผม part นี้ ช่วยเหลือทีม มาเลย จะ killer คนไหนตัวไหนก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกหยอกไปนั่นแหละ <laughs> หยอกไปนั่นแหละ พูดไปให้มันดูแบบมีกำลังใจให้ถึงแต่ว่าโดนไปทีก็ตบโดนตบทีแบบ ร้องกรี๊ดยังอันนั้นเลยยังกับผู้หญิงเลย <laughs> ตายเถอะ เอาผมตอนนี้รอเรนแป๊บนึง นานมากอยากงัดข้อรอว่ะทนไม่ไหวละ มีใครจะมางัดข้อกับผมไหมครับ ต้องการแบบงัดแบบงัดข้อ อยากงัดข้ออ่ะงัดหน้าเลยหรือเปล่าล่ะ <laughs> หยอกครับหยอก <laughs> หยอกครับหยอก เดี๋ยวรอไปเล่นครับผมสักครู่
A few moments later.
มาระหว่างนี้ก็ของงัดหน่อยแล้วกันนะ เพื่อความกระชับมิตร ทาง ธุรกิจ มาเลย จะแข่งงัดกับพี่ละน้อง น้องมันยังไม่ถึงขั้นนะ น้องมันยังไม่ถึงขั้นนะน้องโอ๊ย เร็วเกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มไม่ใช่อะไรเริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่นะเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้ยคนมุงเยอะอย่างวะ มาดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว เร็ว เริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแพ้ครับมันเร็วเกิน ก็กดยังไงวะ ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่นะครับไม่ไหวแล้ว มาดี มาดี มาดีครับ จะเอ้ยเอาผมมันหลอกตาผมอะ มันหลอกผมไม่ได้ต้องชนะรอบนี้ต้องชนะ เฮ้ยโอ้โห กดโดนได้ไงวะ เอ้าเดี๋ยว ไม่ได้ เราต้องขึ้น ได้ขึ้นโอ้โหเร็วไปแล้วเร็วไปแล้วเร็วไปแล้ว เอ้ยเร็ว มันก็เร็วไปเอ้ยเร็ว โอ้โหนี่เร็วไป โอ้โหแพ้ ไม่ได้แล้ว แพ้รัวๆเลยโอ้คนเร็วมากคนนี้เก่งเกิน มันมาแข่งแชมป์งัดข้อนี่หว่า เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะมีเลเวลด้วยใช่ปะนี่ไง เฮ้ยเลเวลเหรอ งั้นผมอัพ ไป
If it gives you any trouble, let me know.
3 ขั้นเลย เพราะผมเป็นสายฮิวไง
If it looks like it's gonna explode, you can...
แล้วผมจะมาอัพสักกับดักต่อไง เพื่อให้กับดักผมโหดขึ้นบอกเลย
You know what?
เดี๋ยว นี่แหละ เอาแค่นี้แหละครับผมกับดักผมเลเวล3แล้ว
Good luck out there.
น่าจะมีความสามารถขึ้น ผมไม่รู้มันมีอะไรนะแต่หาห้องนานมาก เฮ้ย
1 hour later.
ไปครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันด่าน3แล้วตอนนี้
Where you from, bro?
โอ้เจอคนสักที มาหลังจากที่ไม่ได้เจอนานแล้ว
Singapore. Can we do open the gates?
โอเคไปทุกคน
Wait, which one are we doing?
คอนเทนต์ต้องเดิน
Never mind, I'll do anything. Let's go.
มันต้องเดือดๆ <laughs> กว่าจะได้เล่นโอ้หายากมากคนเนี่ย ผมมาเล่นช่วงดึกๆไงมันว่าง <laughs> เลยแบบโอ้ กว่าจะมีคนมาเข้าเล่นแจมกับเราก็น่านะ ขอสักคนสองคนก็ได้จริงๆอ่ะผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แต่ขอให้มีอ่ะ <laughs> มันไม่มีคนเดียวไม่ไหวแค่นั้นอ่ะ โอเคครับ ไป ตื่นตกใจกันต่อไป <laughs> เมื่อมีโอกาส <laughs> อะไรเนี่ย ภารกิจใหม่อะ
Education and faith must follow our mandates.
ให้เราทำอะไรวะ
Children will learn obedience. Shape them young, and they're ours for life. Teach the children.
น่าจะ เกี่ยวกับ
Give them first communion,
คลับปะ
and we will let you out.
มาแล้วภาพหลอนอีกแล้ว จะตกใจอะไรอีกนะตรู โอ้ยคุณ เจ๊แกมาอีกแล้วอ่ะตั้งแต่ part หลอกมาก่อนแล้วนะ อุ้ย โอ้โห โอ้ยติดเหลืองติดเหลือง โอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้ ไอ้บ้า
Which one is this?
เอาฉากอะไรมาให้กูดูเนี่ยโอ้โห เซ็นเซอร์กันละนาว ถ้าฉากไอ้เลือดสาดอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยเซ็นเซอร์แล้วแต่เซ็นเซอร์พวกอวัยวะเพศซะมากกว่ามันอันนั้นเกินเดี๋ยวมันจะติดเหลืองติดแดงเลยแหละผมว่า <laughs> รับไม่ได้เอาต้องเซ็นเซอร์อันเนี้ย ด่าน3ผมเป็นด่าน เหมือนเป็น มันอ่านว่าอะไรวะ มันเหมือนเป็นโรงพยาบาลมากกว่านะผมว่า
Angels, let's all enjoy some angel dust so we're ready to seize the day.
โอ้ เจอ เนี่ยมันเป็นด่านสองไอ้ด่านไอ้ฝึกซ้อมอ่ะใช่ปะ มันเป็นด่านของฝึกซ้อมอ่ะผมจำได้ด่านนี้โอเค เราจะมาเดือดๆกันครับผม เดี๋ยวเพิ่งจบเร็วนะผมขอไอ้ ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างภารกิจของเราให้คือโปร อะไรวะ ให้หาเครื่องเหรอ What this station ทำอะไรวะ เดี๋ยว เพื่อนเราขอดูด้วยดิทำอะไรวะ มันทำอะไรอ่ะ ให้เราเป็นคนทำได้บอมันอันนั้นเกินอ่ะ จุด boy room เป็นชั้นๆนะ มันจะเป็นตามห้อง อะไรวะ มีแม่ชีด้วย เรากิจให้เราไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอสำรวจนะ ด่านนี้เป็นจังไดเฮ้ยนี่เครื่อง โอเค ให้ปรับจูนเครื่องปะ
They're close, be careful. Watch out.
เฮ้ยมันจะปล่อยอะไรมาเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรปลาคว้างปลาไหม
Come on, behind.
กับดักไม่ได้วะ เฮ้ยมันมาหาผมแป๊บนึง ไม่ไปไกลเลยเด้อ เฮ้ยโอเค แถวผมเสร็จแล้ว มีไหม เฮ้ยอะไรวะ วางแท็บก่อน เฮ้ย จิ๊บโอเค วู้ ออกมาดิเพื่อนโอ้โห ถีบให้ไม่ทันว่ะ ไปแล้ว
They're close, be careful.
อันนี้ขวดยาปะโอ้โห โอเค ยาสอง อันนี้ต้องทำยังไงอ่ะผมทำไม่เป็น อ๋อจูนโอเค จูนสัญญาณให้เหมือนกัน มันนั้นเกิน สัญญาณไม่ตรงสัญญาณไม่ตรงตอนนี้มัน ได้ไหมไม่ได้ ประมาณนี้ปะ สัญญาณมันไม่ตรงอ่ะ ได้วะ ไม่ได้ สัญญาณไม่ตรงครับตอนนี้ ขึ้น เราต้องทำเป็นสัญญาณตรงแต่ทำยากตอนนี้มัน ยาววะเนี่ยวะ มันไม่ลงเลยอะ ถ้ามันลงมันจะนั่นไง สัญญาณไม่ลงสัญญาณไม่ลงแป๊บนึง ตอนนี้ไม่ได้ว่ะสัญญาณไม่ตรงเลย โอ เค สัญญาณ ตรงไหมตรงไหมตรงไหม เกือบแล้วอ่ะ ไม่ สัญญาณมันไม่ตรงแบตเตอรี่ผมจะหมดว่ะแป๊บนึง ทำไงวะเดี๋ยว ผมขอดูสัญญาณก่อนแป๊บนึงนะ ปั๊บ ต้องให้มันตรงต้องให้มันตรง ไม่ได้สัญญาณไม่ตรง ก็ยากมากตอนนี้สัญญาณไม่ตรงเลย เฮ้ยทำไงวะ คลิกซ้าย พอคลิกขวาได้คลิกขวาได้โอเค สัญญาณมันไม่ตรงตอนนี้มันทำยังไงวะ เครื่องได้2เครื่องแล้วเรายังทำสัญญาณตรงไม่ได้เลยทำยากมากเดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีใครใช่ไหม โหดังมากอะไรไม่รู้เต็มหูมาเลย มันทำกันยังไงวะสัญญาณเนี่ย โอ้ย อันนี้ปะ อันนี้ปะ ไม่ได้ว่ะ เนี่ยมันขึ้นเขียวอ่ะมันได้แล้วอ่ะใช่ปะ พยายามอย่างนี้นะได้ปะ ใครมาวะ เดี๋ยวใครมาไม่รู้ไม่สนตอนนี้ <laughs> ขอทำไปนี่ก่อนอุ้ยผมวนนี้นานมากยังไม่ทำอะไรเลยโหล สัญญาณมันไม่ตรงอ่ะ เนี่ย สัญญาณไม่ตรงสัญญาณไม่ตรง
You wanna
เพื่อนทำได้ปะ เดี๋ยวขอดูเพื่อนก่อน ไม่มีใครมาใช่ไหม เฮ้ย ไม่ทำไม่ตรงได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันมาเดี๋ยวนึง วางแท็บก่อน วุบมาดิ เอาไปเลย ถ่านผมหมดแบบแป๊บนึงแบตเตอรี่ผมหมด อีกตรงนึงอยู่ตรงไหนอะ ยาใหญ่เฮ้ยขออันนี้ดีกว่า โอเค เราต้องหาสัญญาณอีกต่อห้องนี้ขวา ด้านล่างเหรอ เฮ้ยเสร็จแล้วหนึ่ง ห้องเปิดห้องเปิด เสร็จมาแล้วเหรอ ยังจูนสัญญาณไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
Don't worry, children.
อ๋อคือเอาเทปไปนี้ ไปตามห้องเหรอ โอ้ไม่น่าใช่ว่ะอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคโอเค ไปออกไปคนนึงออกคนนึงออกคนนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว มันกดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นรอก่อนเดี๋ยวไปกดให้เอาโอเคโอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วๆ ไอ โอเคกดไปเดี๋ยวผมหยิบให้ กดมากดกลับมาเรา ต้องกดเหรอเอาเราต้องกดเหรอโอเค
Press the button first.
โอเค ปึ๊บไปเพื่อน อ๋อกดโอเคเอาไปกดปึ๊บ ไป เดินไป โอเคเฮ้ยไม่ยากอะไรแต่ไอ้ตรงนั้นผมติดเสียเวลามากไอ้ตรงหาคลื่นน่ะ ปกติไม่ต้องหาเจอนะอันนี้หายากมากโอเค ไปต่อครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่ผมหมดนะฮะมองอะไรไม่เห็นเลย ก้มต่ำอย่างเดียว ห้องเดียวใช่ปะ ก็เข้าไปข้างในคนหนึ่ง เร็วเพื่อน เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวผมไปวางอันที่สองให้ อ้าวกดดิ
Wait, no, this one's done already. Next one, next one.
ไปดิอ้าว อ้าวไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
Here.
ต้องไปทางไหนอะ อันนี้เหรอ โอเคโอเค ไปรอแล้วผมไอ้คลาส3เลย โอเคไปมาครับ เพื่อนๆโอเคกดไปกดไป โอเคเรียบร้อย ทำไงต่ออ่ะ เฮ้ยยังไม่เจอเลยนะ เจ๊แกไปไหนวะยังไม่เจอเจ๊เลยนะ ห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โคตรมืดเลยครับฮัลโหล
Last one.
มีอะไรไหมอะแบตเตอรี่ โคตรจะได้แบตเตอรี่ครับมองแล้วไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมเอาขวดแล้วเอาไปปาหัวมัน กัน จุกก่อนตอนนี้เดี๋ยว เพื่อนทำอะไรอยู่ครับ นี่แบตเตอรี่ผมหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย ต้องไปฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ ชั้นบนปะไม่น่าใช่นะ เอาเพื่อนโดนอะไรอะ ตอนนี้เราเอาแผ่นฟิล์มไปไว้ห้องไหนอะ เหลือห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะ ห้องนี้เหรอ ยังไงห้องนี้ห้องนี้
Over there.
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
Wiggle on down to the gooseberry patch.
ผมขอเอ้ยโอ้โหแย่งงานอะแย่งงานกัน อย่าทำมึง เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม3แล้วก็ต่อไป let's to the reception form เฮ้ยเหมือนยังไม่เจอใครเลยเนี่ย มันสไลด์ยังไงอะ เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว แย่แล้ว ตรงนี้เหรอ ต่อไป stop หยุดเหรอหยุดสัญญาณ โอ้โหโคตรมืดเลย เดี๋ยวนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรวะโคตรมืดเลย เฮ้ย ผมอยากได้ what อะไรวะ เฮ้ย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 ไม่ work แล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
Everybody, come here.
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ มืดจัด
Watch out.
เฮ้ยเดี๋ยว เพี้ยนรอด้วยเพี้ยนเพี้ยนรอด้วยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยรอเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน ตู้อัดหน้าตู้อัดหน้า โอเค เรามาห้องสัญญาณเฮ้ยยังไง ผมครับ ไปมาหนึ่ง เพื่อนทำหมดเลยไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห
I'm trying
เอาจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
to leave.
เฮ้ยมันจะตบหน้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเซ็นเซอร์กันละนาวครับตอนนี้ ขออนุญาตเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ โอ้ย ไม่ได้ครับมันต้องเซ็นเซอร์ต่อไปทำอะไรอ่ะ เฟดอ๋อต้องหากุญแจ2อันใช่ไหม อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก ดูฝั่งไหน มีใครไหม
Watch out.
เดี๋ยวไม่มีคนไม่มีคน ขออนุญาตนะครับอ๋อ เฮ้ยมันมีใครมาวะ โอ้ย โอ้ยโดนตบเดี๋ยวโอ้มันมา โอ้ยโอ้ยมันกี้ใส่หน้ามันกี้ใส่หน้าเดี๋ยว โอ้ยมันมาแล้ว ปิดหน้า ทั้งทีปิดหน้าเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบ แล้วเปิดประตูโอ้โห แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยเกือบ ต้องไปเอาน้ำมันใช่ไหม มีน้ำมันติ๊กด้วย น้ำมันตรงนี้โอเค เราต้องไปไงอะนำทางได้ปะ อันนี้ โอ้โหหุ่นน่ากลัวจัด มันมี ไม่ได้ไปหาอะไรวะเฮ้ย เอาขวดยามา เฮ้ย ใจลิงโอ้โหแย่แล้วอ๋อ วิ่งเลย อะไรไม่รู้ วิ่งวิ่ง เฮ้ยมันจะเห็นอะไรแบบ เฮ้ยนี่ไงเครื่อง โอเค เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงวะ มันมีคนมันมีคนมันมีคน
X-Pop, right there.
เฮ้ยแบตโอ้โหแบตไฟหมดเดี๋ยวแบตไฟหมด มาว่ะมาว่ะเดี๋ยวรอให้เพื่อนแล้วกันโอ้ยมาแล้วโอ้ย อิด นี่แน่ ลงไปเลยแล้วก็ปิดประตู โอ้ไปแล้วรอด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวผมทำเครื่องเอง เอาแป๊บ แล้วเปิดยังวะ ถูกไหมเฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยถูกเฉยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้เดี๋ยว เฮ้ยเหมือนอะไรข้างหลังเหมือนอะไรข้างหลังเหมือนอะไรข้างหลังแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคไปติดแล้วไปติดแล้ว อิดเอาอิดมาเดี๋ยว ใครโดนอะไรวะ ผมอยากได้แบตเตอรี่โอเคแบตเตอรี่ผมครับ อุ้ย สว่างจ้ายังตาเห็น เอาอิดมา โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ ใครตามหลังมา ล้มไปเลยตามมาทำไมเราไม่ใช่เจ๊ไม่กลัว แต่ก็ต้องหนีครับไม่ไหว เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวผม สวิตช์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเฮ้ยได้เฉยว่ะเฮ้ย ดวงมันดีว่ะเฮ้ยผมมันเฮ้ยเผื่อมีใครมาหลัง มันมีคนหลังเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห กูรับปั่นไฟอยู่เลย เต็มหน้าเต็มตา ไปไหนอะเฮ้ยระเบิดโอ้โหแย่แล้ว เวิร์นวินเลย โอ้ โหอะไรไปเต็มไปหมดเลยเนี่ย ยาไม่มีครับตอนนี้ต้องมากับดักอย่างเดียว มันมีใครตามหลังมา ได้อย่างที่คิดใช่ไหม โอเคต่อไปทำอะไรอ่ะ น่าจะเสร็จเกือบหมดแล้วมั้ง โอ้มองนี่ทีไรมองไม่ได้เลยอ่ะ ฉันก็อยากมอง ผมขอกดปุ่มนะ อย่าเปิดประเด็น ไอ้นั่นมันไม่เห็นเลย <laughs> โอ้
Let's go.
come on come on อยากกดแล้วเนี่ยอยากกดแล้วเนี่ย ขอกดเลย อ๋อ
And know that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed,
อะไรวะ อ๋
took bread,
อชุ่มไปด้วยเลือด
and he brake it and said,
ตุ๊กตา
Take, eat,
เส้นไหว้
this is my body,
โอ้โหขออนุญาตนะครับ
which is broken for you. And also he took the cup, saying, This cup is the New Testament in my blood.
อ๋อ
As oft as you drink it, in remembrance of me.
แดงเถือก
Wherefore whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily
เฮ ้ย เจ๊มาเจ๊มา เจ๊มาเจ๊มา โอ้ยมาว่ะ
shall be guilty of the body and the blood of the Lord.
เดี๋ยว ให้ทำอะไรวะ วิ่งเหรอ ให้หนีเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนมาทางเจ๊มาทางเจ๊ดิโอ้ยมาแล้วกูตันกูตันพากูตันเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้อย่าปิดประตูดิปิดประตูที่อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะ ประตูเราไปเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยเจ๊ปาไปเลยหัวแตกหัวแตกไปหนึ่งที โอ้ยเดี๋ยวขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนโอ้ยจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวอาจจะเก็บนี่แหละ ช่วยด้วยรอก่อนโอ้ยรอด้วย โอ้ยไปแล้ว ไม่สนใจใครทั้งนั้นผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยจบไปเกินเฮ้ยเดี๋ยวพี่เบิ้มกูจะแตกจะแตก โอ้ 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 โอ้โอ้ยทางไหนวะโอ้ยไปแล้วพี่เบิ้มหมดกัน โอ้ เฮ้ย มันช่างง่ายได้โอ้โหย เดี๋ยวไปทำอะไรมากกันเถอะ เฮ้ยเอว่ะโอ้โหเป็นไง complete rank A เป็นไงโอ้โหสุดยอด <laughs> เฮ้ยแต่ พาไอตานี้คือแบบได้ทำอะไรหมดเกือบหมดนะ ได้ขนช่วยเพื่อนนะไอเทปไออะไรวะฟิล์มถ่ายหนังอะ ขนไปแล้วก็กดปุ่มแล้วก็เติมน้ำมัน แล้วก็ปั่นไฟ โหทำเยอะทำเยอะก็ยังดีกว่าไม่ทำอะ <laughs> เหมือน2 part ที่แล้วอะไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไรไม่เป็นเลยครับผมไปเล่น เป็น เหมือนผู้ช่วยที่ไร้ประโยชน์อะ <laughs> แต่ part นี้ได้ทำนะไม่แย่ไม่แย่โอ้โหแต่ เพื่อนเกือบฆ่าผม <laughs> โอ้โหมีประตูอัดหน้าทั้งที่รู้ว่าผมอยู่ข้างนอกโอ้โหปวดหัวเลยเมื่อกี้เกือบได้ไปหวั่นแล้วเวลาเลือดเหลือไอ2ข้อ2หลอดกับอีก 1ข้อ
Inadequate performance. That's how 99% of the world gets by.
<laughs> เหลือไว้ประมาณครึ่งอ่ะ 2หลอดกับอีกครึ่งหนึ่งอ่ะถ้าโดนตบอ่ะเกือบตาย
It's the mediocrity by which we'll all end up drowning in a bloody
Okay, again.
โอเค
sewer.
Let's go.
But I'm glad you tried.
ฮู้
I am.
โอเคก็สำหรับOutlast Trials part นี้ก็ขอจบเพียงนี้นะผมเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันอีกครับผม รอชมได้เลยครับผมไปแล้วเจอกัน เหนื่อยจริง